สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกันกับทางช่องหัวหน้าไทยแลนด์อีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมตามเคยกับรายการหัวหน้าพาแซ่บมื้อนี้สิพากินหยังนี่ยำมาม่าปลาหมึกหาผักบ่ได้พี่น้องเอ้ยมีผักขึ้นฉ่ายอยู่หน่อยๆก็ได้ใส่ซ้ำนี่ นี่ปลาหมึกชิ้นใหญ่ๆมาลงมือกินกันเลยครับพี่น้องบัดนี้ มาคำแรก กับปลาหมึก ยำมาม่าปลาหมึก เบิ่เห็นสีสีกับเผ็ดอยู่เด้พี่น้อง อืม นี่ ใส่มือกินบัดนี้มือนี้ หยิบได้ ยำแบบบานๆจ้างใส่ปลาหมึก ไว้ใส่ปลาแดกปลาแดกกระเบิด อืมต้อง เจียงยังก็แกะ ข้างห้องพี่น้องจะคอยเรียงกัน นางซุมือซุมือ แต่ยังกินน้อทางบ้านเราบ่นี่ อืมปลาหมึกกรอบกรอบ มันเป็นข้าวปลาหมึกด้วยพี่น้อง ข้าวปลาหมึกหยัด เผ็ด มึงอยู่ย้ำมือเว้น นั่งเห็นงานอยู่ กินสูตรต้อง มาจากว่าไปลองกินสูตรต้องถือกินได้กลิ่น คือจังออมหนองว่านี่แหละ คือขึ้นอยากขึ้นใด งัว เฮ้ยมาออมหนองว่าอยู่นี่ อยากแค่แบบนี้ หาซื้อไซแบบนี้กรุงเทพ โอ้ย จะอยู่บ้านกับบ่กินจ้ะ มันโดน แค่กิน แต่สมัยเด็กหน่อยได้กินดูอยู่ตาเลี้ยงวัวเนาะตะกี้เนาะ ผมก็มีความฝันเลยพี่น้อง อยากกลับไปเลี้ยงวัวอยากกลับไปเฮ็ดฟาร์ม จังไรมีเงินเฮ็ด อืม อืมฟังลุกเลย อืมอ๋อทั้งเฮีย เอา ไม่กดหรอ หาของสิบแพง เงินเก็บกับว่ามี ไปเก็บเงินกลับไปเฮ็ดฟาร์มพัฒนา บ้านเกิดเมืองนอน จะสิได้ยามไหนบุ แต่กับบ่ท้อพี่น้อง สักมื้อหนึ่งมันต้องเป็นของเฮาล่ะ ลองผิดลองถูกไป คนเฮามัน ไม่ผิดพลาดกันเลยครับ คนเกิดมาบ่เคยผิดพลาดเลย แสดงว่าบ่เคยเฮ็ดหยัง ก็เลยบ่เคยผิดพลาด อืม มันต้องกล้าเฮ็ดกล้าทำ แต่ว่าเฮ็ดในพื้นฐานสิ่งที่ถูกต้อง มีจุดยืนเป็นของเจ้าของ สังคมทุกมื้อนี้มันน่ากลัว มันเป็นตาย้าน อย่าให้สังคมมันดูดกลืนความเป็นตัวของเจ้าของไปเด้อพี่น้องเด้อ ฝากถึงน้องๆเยาวชนรุ่นใหม่ ที่เพิ่งจบการศึกษาหรือกำลังเรียนอยู่ก็ดี อันนี้เว้าจากประสบการณ์เนาะ ยามมาเฮ็ดงานแล้วอะ ไปเจอสังคม สองเจเนอเรชันก็คือสังคมสองสามเจเนอเรชันคือสังคมหลายยุค นี่ยุคพวกพี่ๆที่เป็น เป็นรุ่นใหญ่แล้ว เป็นผู้ใหญ่แล้วสี่สิบห้าสิบ แต่สิมาเจอ รุ่นพี่ สามสิบกว่าอีก แต่ยังไม่รุ่นเจ้าของ นั่นล่ะ ผู้ใหญ่เพิ่นก็สิเฮ็ดงานอีกสไตล์หนึ่ง รุ่นกลางก็สิเฮ็ดงานอีกสไตล์หนึ่ง รุ่นเฮารุ่นเด็กน้อยนี่ก็สิเฮ็ดงานอีกสไตล์หนึ่ง บางทีเฮาฟ้าว เฮาเฮ็ด อยากให้งานออกเร็ว ถ้าคนบ่เร็วนำเฮาเฮาก็ต้องโยโย่ไว้ช้าๆไว้ ใจเย็น ที่สุด อีกอย่าง วัฒนธรรมองค์กร เป็นเรื่องดี เรื่องอะไรดีเขาก็เอากลับมาเฮ็ดเรื่องอะไรบ่ดีเขาอย่าไปเอาตาม สิ่งที่น่ากลัวที่สุดกว่าน่ากลัวสำหรับเจ้าของ ก็คือ เป็นอย่างคนนั้นคือเฮ็ดผิดได้เป็นอย่างนายนั้นนายนี่คือเฮ็ดผิดได้เป็นอย่างกูคือเสียบ่ได้ อย่าเฮ็ดเด้อพี่น้อง อย่าเฮ็ดเด้อรุ่นน้องทั้งหลาย บัณฑิตจบใหม่ปัญญาชนทั้งหลาย เห็นคนเฮ็ดผิดอย่าไปเอาอย่าไปเอาตาม ผิดก็สร้างเขา เฮาถือซะอย่างบ่ต้องย้านหยัง ห้ามมีการตรวจสอบกันเกิดขึ้น จังได๋เฮาก็ถูกเพราะเฮาบ่คันเฮาบ่เฮ็ดผิด โอ้ยจักจมหยังเนาะพี่น้องเนาะกินดีกว่า หืมปล่อยฟังมือละยัง เก็บตกเลยหน่อยไม่หน่วยงาน ยังไงเพิ่งเว้าได้ก็สิเว้าสู่ฟัง ชีวิตวัยรุ่นเฮ็ดงานเนาะ ทันใจแน่บ่ทันใจแน่ก็อดเอา เก็บเงิน เพื่อความฝัน อืม สิหวังพึ่งพ่อแม่ฝ่ายเดียว ก็บ่ได้ เพิ่นก็บ่มีพ่อเพิ่น เราก็มาขวนขวายเอา อืม อืมปลาหมึก ก็นี่ผักกินกับพี่น้องอื้อ หาผักใส่ก็บ่ได้มื้อนี้เซเว่นก็บ่มี กินฮอดบ้าน อืม โอเค เอาเป็นแซ่บ อืม ขึ้นมาพี่น้องตรงนี้ จังใดก็ฝากกด Like กดแชร์กดติดตามด้วยครับเป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์มือใหม่ สองพันยี่สิบ ทางกับช่องหัวนาไทยแลนด์เด้อกสิมันเฮ็ดคลิปลงให้เบิ่งเรื่อยๆเพื่อความฝันเพื่ออนาคต คิดฮอดคิดถึง กด Like กดแชร์ให้กำลังใจคอมเมนต์ได้ด้วยครับ สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ